หัวใจว้าวุ่นเกือบเดินผิดทางหลายครั้งเมื่อยังวัยรุ่น รถรักหวานละมุนหากคุณคิดก่อนจะมารักกัน อย่าด่วนรักนักฉันตรองใจคุณฉันเองไม่เพียงเหตุผล หากคุณมันรักผูกพัน แน่ใจคุณแล้วเรื่องแล้วนั้นฉันไม่หวั่นหากคุณเสื่อตรงของมันแล้วมา รักกัน
บ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละนอ ว่าใจพ่อคุณเปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาว
ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแป้วดังแซว พ่อพุ่มพวงบัวหลวงถึงคำรำพันคำเบาของอายช่างหวานสาวบึงพลานหัวใจลอยลอย ไม่จริงกระมังพี่ว่าอย่างไรคนเกี่ยวข้องน้องกลัวมี
ไอเอ้ยสองคนเฮามาเว้ากันโจโจ สนอคนไข้ให้ไผไผ
สวรรค์ยังได้ละสิได้เป็นของเราแอบหักพวกเขา นอนร้องไห้ทุกวัน หัวเขานั้นมันเราใจเอาดีหัวเขานั้นมันเราใจเอาดีเกิดมาโน ละในสัตว์ดีไปหาดีบนใด ไอ้จังได้ละมาพบมาเจอยามพวกเพลอละคอยเจอกับน้องมันผิดห้องละผิดอยู่ตามสร้างบ่หวังได้อายละขอได้แค่ มอง เกิดมาชาติมาเล่ากันเด้อโอ้แค่นอนเฮากันเด้อบัดยามพัวเพอคอยมาเบาบัดยามพัวเพอคอยมา เออ
โอ้ยเนาะคนก็ตกก็ไม่ใช่อันนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทำความเข้าใจกับทีมดนตรีก่อน
ไม่ยังอีก
ว่าจังไดแม่
การุณาเรียนดนตรีให้มันถึงนักร้องนะ
เออ บอกเขาเนี่ย
อาจารย์บุญหลงครับทีมเบิร์ทีมครับบอกกันนะครับ
เออ
เล่นให้ถึงนักร้องนะครับ
เออจงใจแน่จงใจแน่อันแฟนเพลงคนเอิญว่าแม่นกมาพี่แน่
เออ ไปละแฟนเพลงข่อย
เออเนี่ย อยากถ่ายรูปกับแม่นก
โอ้ค่ะค่ะมืออื่นไปพ่อกัน
อยู่ช่องเมกมาถามเบิ้งน้ำกันมวนจะดีไปฮอดแก้ง
พี่น้องแฟนเพลงว่า
อ่า
น้ำเบิงแล้วแม่ยายนกบ่บ่เห็นเราล่ำน้ำหมู
ครับ
บ่ได้ล่ำแล้วอยากเป็นนางเอกเพิ่นบ่ให้ล่ำนางเอกแม่
เอา จะเป็นนางเอกที่เด็กก็เบิ่งเจ้าของในแม่ซ่องก็โจกเจ้าของที่เสือไปอยู่เนี่ย
นางเอกแม่
โอ้นางเอกแม่เออก็พอดีคอยกันเป็นพระเอกฤาษีคือกัน
เอาที่ เอาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เจ้าย่างย่างลงไปลงมาแท้
เป็นไง
โอ้ยเนาะ
หาหาหาลูก
นกน้อยก้อยใจได้ฮ้อนหำ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตกลงกันก่อน
ตกลงกันก่อน
ตกลงว่าเข้าเจ้าว่านักดนตรีเล่นบ่ถือ